สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะคะ ขออนุญาตเปิดแมสนะคะ วันนี้นะคะคุณครูสายชั้นอ หนึ่งนะคะ เชิญชวนน้องๆนะคะ แล้วก็ผู้ปกครองที่อยู่ทางบ้านนะคะ ประดิษฐ์โคมไฟในเดือนรอมฎอน เพราะว่าตอนนี้นะคะ ใกล้จะถึงเดือนรอมฎอนแล้วนะคะ เป็นโคมไฟเพื่อที่จะตกแต่งให้บ้านของเราหรือว่าห้องเรียนของเรานะคะ มีบรรยากาศในเดือนของรอมฎอนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ
อุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ กระดาษสีหรือกระดาษการ์ดนะคะ สกอตเทปค่ะ ดินสอ กรรไกร แล้วก็อันนี้เด็กๆจะใช้เป็นกระดาษสี หรือว่าสติกเกอร์ที่เด็กๆมีก็ได้นะคะ ไหมพรมค่ะ แล้วก็ไม้บรรทัดกับกาวค่ะ หนึ่ง สอง สาม ขั้นตอนแรกนะคะ เด็กๆเห็นเส้นตรงนี้ไหมคะ คุณครูจะวัดจากขอบกระดาษมานะคะ หัวกับท้ายนะคะ ข้างละหนึ่งเซนค่ะ จากนั้นให้เด็กๆติ๊กที่ไม้บรรทัดเพื่อที่จะเจาะให้เป็นช่องช่องละหนึ่งเซนเช่นกันค่ะ เด็กๆทำจนหมดหน้ากระดาษเลยนะคะ จากนั้นเด็กๆตีเส้นแบบนี้นะคะ ตลอดแผ่นหน้ากระดาษเลยค่ะ พอเด็กๆตีเส้นทั้งหมดนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย เป็นเส้นทั้งหน้ากระดาษแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เด็กๆพับกระดาษนะคะ ครึ่งหนึ่งค่ะ พับไปเลยค่ะ ให้เหลือครึ่งหนึ่งนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็รีดให้เรียบเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะตัดตามรอยที่เราได้ขีดเส้นเอาไว้นะคะ ตัดจนสุดเส้นขอบตรงนี้เลยนะคะ นี่ ตัดจนถึงตรงนี้เลยนะคะ เว้นตรงนี้ไว้ที่คุณครูเว้นไว้หนึ่งเซนเด็กๆไม่ต้องตัดให้หมดนะคะ พับแล้วก็ตัดจนทั่วเลยค่ะ เด็กๆก็จะได้กระดาษหน้าตาแบบนี้นะคะ เราก็เอามากางออกเลยค่ะ แล้วก็เอาสองด้านนะคะ มาประกบติดกันแบบนี้ค่ะ ติดกาวลงไปค่ะ หรือจะใช้สกอตเทปหรือกาวสองหน้าก็ได้นะคะ แล้วแต่ที่บ้านเด็กๆมีเลย นี่เริ่มเป็นตะเกียงแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาตกแต่งโคมไฟให้น่ารักขึ้นนะคะ ให้สวยงามกว่าเดิมค่ะ เด็กๆสามารถเอาสติกเกอร์แปะก็ได้นะคะ รูปหัวใจหรือว่าจะตัดกระดาษสีมาตกแต่งก็ได้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็เอาไหมพรมมาทำเป็นที่ห้อยสำหรับโคมไฟนะคะ
นี่นะคะเสร็จแล้วนะคะ โคมไฟในเดือนรอมฎอนของคุณครูนะคะ เด็กๆก็สามารถที่จะทำได้หลายแบบนะคะ ที่คือทำมาจากกระดาษสีอย่างเดียวก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นกระดาษการ์ดนะคะ ถ้าเกิดเด็กๆไม่มีไหมพรมนะคะ ก็สามารถเอาเป็นกระดาษสีนะคะ มาทำเป็นเชือกได้นะคะ อีกไม่กี่วันก็จะถึงเดือนรอมฎอนอันประเสริฐแล้วนะคะ เด็กๆก็ฝึกถือศีลอดแล้วก็ทบทวนอัลกุรอานด้วยนะคะ รอมฎอนการีมค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์